สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งMU57 นะครับผม MU5702 เป็นงานของ CP ครับ เป็นงาน ป่าข้าวโพดเนาะไถพวนปลูกข้าวโพด โรงงานอยู่ หาขั้นครับพี่น้อง จะมี6640นะครับ MU5702 M ขั้นหนึ่งนี่นะจะเป็น M95 นะครับ แล้วก็ M6240 ขั้นหนึ่ง M6040 ขั้นหนึ่ง นะครับ ทั้งหมดหาขั้น โอ้ผานสี่ ผานสี่แค่ยังดีครับของ6640 เดี๋ยวพามาเบิ่ง MU57 ครับ MU5702 นี่ครับกำลังไถมาเลย เดี๋ยวมาเบิ่งการใช้งานครับ ระหว่างMU57 กับ M6240 นี่ นะครับไผสิไปดีกว่ากันเนาะ <laughs> แต่ว่า ใส่หางหน่อยครับรถสองคันนี้ ที่ผมเบิ่ง M62 ก็ใส่หางหน่อยคือกัน ใส่หางของไอ้รถ 47 นะครับผม อันนี้ MU57 ครับ โอ้โห M70 โอ้ถือว่าคล่องตัวครับ ผมมักในเรื่องของระบบขั้นเผาหน้าเผาหลังเนาะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ โอ้ถอดเบรดเรียบร้อยครับเหลือเบรดข้างละก่อน แต่ว่าหางหน่อยพี่น้อง หางหน่อยโพด <laughs> โอ้ ดินเปียกๆเนี่ยใช้สบายเลยครับ หางหน่อยๆรุ่นนี้มันต้องใส่หาง ของ กลกิจพอดีครับพี่น้อง หางไก่ที่ผมใช้ก็จอห์นเดียร์เนาะ หาง3โค้ง4 3โค้ง4ใบ20ใบ24นะครับ แต่ว่าโค้งตัวนั้นมันสามารถใส่ใบ26ก็ได้ แต่ผมว่าใส่ใบ24มันจะพอดีกับรถ จังบ่หนักรถปวดนะครับ เอาเบิ่งขั้นต่อมาครับ โอ้เป็นตะมวนครับ เป็นตะมวนแนวนี้ M9540 ครับ โอ้ มีแต่ขั้นพอละลั่นครับ มีแต่พ่อปู่ครับ ทีมงานนี่ ผานตาช้างครับ นี่ M6240 ครับ โอ้ แต่ว่าหางน้อยโพดเนาะ ไปได้สบายสบายครับ แต่หางละส่ำนี้ M6240 ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ ถ้าถามว่ากับตัว 57 มันก็ดีคนละอย่างไหมครับ แต่ว่าถ้าจะเว้าเรื่องระบบเกียร์ ความทันสมัยก็อาจจะบ่สู้ 62 เนาะ แต่ว่าถ้าเว้าในเรื่องของความบึกบึนนะครับ บ่สู้ 57 แน่นอน ถ้าถามว่าไถจั่งซี้ หน้างานจั่งซี้ก็บ่ต่างกันเนาะ <laughs> บ่ต่างกัน แต่ว่าตัว 57 นี่ พวกชุดหลังชุดลากจั่งซี้ก็จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าของไอ้ 62 เนาะ โอ้ ฝั่งพุ้นมีไถไฮ่พร้อม เอ้ย ไอ้ตัดหญ้าพร้อม น่าจะเป็นงานโครงการนะครับ รถหลายแฮงพุ้นนะ พุ้นประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันครับ ทางพุ้นตัดหญ้า รับบทตัดหญ้า เอ้า ฟอร์ด 6640 ครับ พลัง 90 แรง ผานสี่เลยคันนี้ ผานสี่ ผานสี่ของไคหลีครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮง ไถหลายๆ คันแนวนี้ม่วนเลยครับ <laughs> สี่สูบไม่มีเทอร์โบ โอ้ ผานสี่ เอาใบละหน่อยครับ ลากนี่ได้สบายๆ เลย เข้าเดียว น่าจะบ่ได้จำกัดความลึกนะครับ เป็นงาน น่าจะได้พรวนอีกรอบหนึ่ง ผมว่าถ้าบ่พรวนก็จอบหมุนเอาปั่น รถห้าคันครับ ทางพุ้นจะเป็น M62 เอ้ย 6040 ครับ <laughs> โอ้ ทางพุ้นเป็น 57 ครับ คันหนึ่งตัดหญ้า <coughs> น้ำหนักได้ครับ57นี่ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ให้ความน่าสนใจ นะครับแต่ว่า62มัน น้ำหนักเฉพาะตัวรถนี่มันอยู่ที่ 1,950 กิโลกรัมนะครับเฉพาะตัวรถ รวมอุปกรณ์ผานด้านหน้าผานหลังนี่ก็ บวกเวทเข้าไปสักข้างละ2ก้อนก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ3ตัน แต่ว่าผมมาโครงสร้างของตัว MU57 นะครับน็อตล้อหน้านี่ก็8โตวนี่พี่น้อง เวียนนาก็มีมาให้ครับน้ำหนักได้ ผมว่ารุ่นนี้ เปลี่ยนโบใหม่นี่ผมว่าจะโอเคเลย เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ อ๋อ M70 โอ้ ของแท้มาแล้วครับ 6040โอ้ คูโบต้าเจริญชัย เสียง แต่ว่าผานนี่มันอยากหน่อยโหดอยู่ครับมันเป็นผานหดหน่อยเนาะ โอ้ไปดีขึ้นกันเว้ย แต่ว่าถามว่าตัวรถต่างกันหลายบ่ก็แทบจะบ่ต่างเนาะครับเนาะ เพราะว่ายางหลังนี่ขอบซ้ำกันขอบ28แต่ว่าชุดหลังของ MU57 นี่จะ ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าการแบกน้ำหนักของผานนี่M62 นี่จะได้หลายกว่านะครับผม เพราะว่า MU57 นี่แบกน้ำหนักที่ 1,800 กิโลกรัมนะครับส่วน M6240 จะอยู่ที่ 1,900 กิโลกรัมซึ่งมี คือว่าหยังล่ะเป็นถังไอ้ซาบ เอ้ยผู้เบิ่งบ่ถือเพิ่นว่าหยังวะ ไอ้มันเป็นตัวแรงซับนะครับผมเป็นตัวซับกระแทกแรงซับกระแทกของอัน ผานหลังนะครับผม โอ้แต่ว่าผานหน่อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันต้องรุ่นนี้ของแท้ โอ้ส่งไปคือบิดไปเนี่ยเนาะ โอ้ พอ3 นิ้วเลยครับคันนี้ แต่ว่า ถามว่าตัวรถใหญ่ต่างกันกับบ่แทบจะบ่ต่างหรอกครับแต่ว่ามันก็ ถ้ารูปทรงคันเผาหน้าคันอันนี้ก็คนละอย่างกันเลย นะครับเพราะว่า62เขาออกแบบมาใส่ สำหรับงานนาซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่างานบุกเบิกนี่ต้อง FU57 ไอ้ส่วนกำลังรอบอิหยังสิ รอบของ57มันจะเร็วกว่า เอา เดี๋ยวแต่ผู้มักครับพี่น้อง ลอง <laughs> ไปศึกษากันเอานะครับ แต่ถามว่าความน่าเล่นก็น่าเล่นทั้งคู่นะครับผม นี่ของแท้เขาอยู่นี่ นะครับแต่ถามว่าไอ้เรื่องเหยียบคาดหรือบ่เหยียบคาดนี่มันก็ ผมว่าเหยียบนะมันน่าจะทนสุดละนะครับ มันก็ซอยซับแรงกระแทกไปอีกนะครับแต่ถ้าบ่เหยียบซะเลยมันก็ นี่ก็จะได้ละ <laughs> แล้วแต่ว่าเนาะครับเนาะ ถ้าผมว่าเหยียบคาดมันก็บ่ได้อันนี้ปานใดดอกมันก็โอเคอยู่ บ่ได้เป็นเรื่องยากนะครับผมแต่ขนาดรถยนต์เรายังต้องเหยียบคลัตช์เนาะ บ่ได้เหยียบแต่เกียร์ออโต้57นี่เปลี่ยนโบใหม่ผมว่ามันจะเข้าท่าเลยเดะ เพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่ครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามัน คลัตช์มันเบิดเร็วนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโดนอยู่ดอกว่าพันกว่าพัน 2,000 ชั่วโมงยังเบิดเนาะก็ถือว่าได้โดนเติบอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นำนะครับ คันผู้ใช้แบบขับแบบเลียตะคาดนี่มันก็บ่ไหวครับ ถ้าลองแบบบ่แช่คลัตช์นี่มันก็ได้โดนผมว่าเนาะ 6040 หุ่นบางร่างเล็ก เพิ่นก็พากันใส่หางหน่อยเนาะ จั่งประหยัดน้ำมันบ่ <laughs> น่าจะบ่ได้จำกัดความลึกนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับ ผมว่าตัว57นี่ยกหางได้สูงกว่าตัว62นะครับ หัว เป็นยังเนาะบาดนี่ นี่คือระบบเกียร์ตัวเก่านะครับผมเกียร์ด้านข้าง แต่ว่าคันนี้ถือว่ายังใหม่เด้57นี่เสียงจะไปนิ่มๆเลยครับบ่ได้ออกแฮงหลาย ฟังจากเสียงนะครับรอบเบาๆ น่าจะเกียร์โล3หรือเปล่าครับ โอ้ พี่ตาว่าหางน้อยโพดเนาะ ถ้าหางใหญ่กว่านี้โอเคเลยครับ เอา นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หากท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับผม บิ๊ก เทรกเตอร์นะครับ ด้วยนะครับผม เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ